นี่เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยฮะ วันนี้พามาเปลี่ยนกรอง อากาศ รุ่นหนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สาม ช่างท็อปเหมือนเดิมครับ
บ่เปลี่ยนหรอกนะ
เดี๋ยวเห็นบน
ชันโคตรดี
เฮ็ดทั้งเลยก็ได้ เอ้ยยังบ่ขึ้นนี่ ไฟหนึ่งชัดดี
อืม
วันว่างๆฮะ สักคลิปหนึ่ง ผมไม่ได้ถ่ายคลิปบิ๊กไบค์นาน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกมั้งที่มาถ่าย นี่เจ้าของรถ
ผมอยากออกกล้อง
เดี๋ยวบอกกล้องสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
เออน้องเจนครับ
ผม เออที่ถามมา รู้จักผมบ่ผมสิบอกให้ฟังว่าผมเป็นไผครับผมนายธนพลมาศรี
โอเค
อายุสิบเจ็ดปีครับผม
โอเค
พ่อชื่อแม่ชื่อ
พ่อชื่อแม่ชื่อ
พ่อชื่ออาทิตย์มาศรีแม่ชื่อพัชรินมาศรีครับผม
<laughs> อ่าเป็นได ทีมงานนี่ เรียบร้อย
อืมหยิบอะไรเลย
ยูทูบเบอร์ขายกุ้งเด้อ
ขันเงินไป
ไม่หยัง
ขายอันคือได้ยินว่าขายกุ้งครับคือได้มาถ่ายมอไซค์ครับ
กุ้งกูกำลังสิเจ๊ง
โอ้เลยมาเฮ็ดอันอันช่างจั่งซี้บ่
งานแล้วมันอยู่จั่งซี้แหละ
ไปผู้หนึ่งล่ะบ่เข้า
เด้
แม่นครับโอ้เหยียบตา
เป็นจั่งซั้นติ อดเอา มันยังบ่ขึ้น <laughs> นี่มาดูอาสามกันต่อ
เบิ่งดอกจอเบิ่ง
การเปลี่ยนกรองอากาศนี่น็อตหลุยไว้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
เจาะเจาะ
ครับช่าง
ไอ้คัตเตอร์ปาดเลยปะ
คือรถมึงไงโฟ
อิหยัง
เบิ่งมันขันลุย
คือรถข้อยแหละติ
อือ
ฮะเจนไปกับกูได้มึง
นิ้ว มันดอกตาเกี่ยวด้วยนี่
<laughs> เอาลวดเชื่อมมาจี้ <laughs> เบิ่งสภาพรถครับเบิ่งเบิ่งรีวิวสภาพรถตอนนี้
ทีมทีม
ปากจริง
ถังน้ำมันก็ยายเต็มพื้นครับ
เดี๋ยวบอกพี่ขอไปเพิ่มหน่อยครับ
อา สาม อายุสิบเจ็ดปีครับขับ อา สาม <laughs> เป็นไง
เจ้าอายุจักปีแล้ว
เฒ่าแล้วครับ
ครับอิหยัง
เฒ่าเติบแล้วครับจักรยานอยู่เลย
จัดไปจัดไปไปกันต่อ
มันเป็นต้มทำกันแล้วเนี่ย
สายบันเทิงครับ
ต้ม หัว
สายบันเทิงครับ
เลย
อ่า นี่คือท่อ อ่า อะไรไม่รู้ครับ
ท่อคาครับ
อาคารเหรอครับ
ไม่ท่อคาเฉยๆมันคาอยู่นี่ครับ
ฟังเสียงท่อครับ ฟังเสียงท่อครับ
โป้งบ้างโป้งบ้างโป้งบ้าง
โอเคครับ
<laughs>
เอ้ยบอกพี่โป้บอกเก้คือบอกบ้านนะมัน
ขอสักคลิปขอสักคลิปวันนี้
ฮะ
เก้คือบอกบ้านวะ
บ่ออกบ้าน
อ่า
เอาเตรียมตัวเป็นพ่อที่ดีไง
มาอุ้ย
เฮ้ยถือเมียด่าเหรอ
เอาสรุป
เฮ้ย
สรุป
มึงจอบว่าคุยดีป่ะ
<laughs>
โอ้ยอยากไล่
มันจะฟังบ่
ลองขันเขาจักแก๊กหนึ่งแล้วก็ขันออก
ต่อก่อน
นี่ครับ
สโลแกนช่างครับ
อืม
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
อืมกลางวันไม่ทำทำแต่กลางคืนครับ ครับ จักอิหยังแหน่ห้อยโต่งเต่งอยู่
จาก
ลำบากเนาะขับรถจั่งซี้
แม่นผมอยู่ไรนี่ผมถูกด่าเดะ
หัวนี่มันแหลมไอ้โฟมันเ
ไผด่ามึง
อาจารย์
ห็นปะ หัวเพราะหัวมันแหลมมันเข่าเวลามันเข่าไปอ่ะ
ได้ ไม่เขาเลิก
มันเข่าบ่สุด
ฮะ
มันเข่าบ่สุดหัวเนี่ย
เจ้าคือบ่เอาหัวใหญ่กว่าเขามีบ่
มันมีแต่มันสั่นนะ
อ๋อ
นี่เราเราถิ่มเรื่องรถก่อนมาเบิ่งเรื่องพนักงานเฮ็ดส้มผักเสี้ยนกัน
เราจะคั้นส้มผัก
<laughs> ได้อะไรกินแลงครับวันนี้
อ๋อ เอ่อต้มผักเสียนครับ ไปหาอยู่ไหน มีในกระทุงหมอง
ไปไปไปเซาไทยสิติดเหลียง <laughs> แบน YouTube กูอีกแล้ว
ดอกจอบ่มีได้บ่
มาดูรถต่อ
มีอยู่นะของเราไหม
บ่เห็นดอก
นี่เด้เต็มอยู่นี่เด้อิหยังนี่
รถไฟไป
นี่เด้ ดอกจอบ่นี่
หาหยังกันก็ว่า
นี่
แล้วบ่น้อมื้อนี้
บ่แล้ว
คลิปนี้ขอสัก คลิปนี้ขอสิบนาทีพอ ถ่ายนานขี้เกียจตัด
อัน
บ่ตัดครับเพียวๆเรียวๆครับ
อันถ่ายดู๋ดู๋นี่คนเบิ่งหลายบ่
ฮะ
ถ่ายดู๋ดู๋คนเบิ่งหลายบ่
โอ้ก็หลักสิบอยู่เดะล่ะ
สิบล้าน
สิบคนนี่แหล้ว
อืมเจริญเจ้า
ดึงไปได้
อืม
เดี๋ยวนี้ยอดสามแสนเจ็ดมั้งเดี๋ยวนี้ยอด ยอดในปีนี้
ได้จักเหรียญแล้ว
เหรียญทันได้ได้วะทันได้ผ่านกูอยู่ <laughs> นี่ล่ะเร่งเอาให้มันแล้วในปีนี้ให้มันได้เงิน
มีดอกจอปูน
อืมดอกจอยัง
นี่ดิ
อยู่ดีกินแซ่บครับไทบ้าน
อืม
ไปยก แหย่หาหยังนี่
ดีใจดีใจ
เจาะหัวน็อต
อืมแหย่ลงไป
ใช่ปะ ค่อยเปลี่ยนน็อตใหม่เอา
<laughs> อิหยัง <laughs>
เออ ถอน น่าจะพอใช้ได้อยู่
เกี่ยวกับ
อ้าย
หน่อยโพดวะ
เที่ยเดียวออกเจ้าถือว่าโชคดีเดะ
แม่น
ถ้าปั่นถิ้มนี่ เจ้าได้จ๋ออีหลีเดะอ้าย คันปั่นรอบเดียวแล้วมันถิ้มเลยนี่ โอ้ย แม่นหยังเจ้าเห็นข้อยเจ้าบ่ดังขึ้นกว่าเก่า
แม่นบ่
แม่น โอ้ย ให้คนเบิ่งนี่
นะ
รับประกันเลยเดะนี่
แม่นบ่
บ่มีคนคันข้อยได้ลง
แบน ติดเหลืองอีก <laughs> กดแฮ่งสะสู่สะสายอยู่เกี่ยวกด YouTube เดี๋ยวนี้
ห้อง
เอ้าผู้ใดสิไปซื้อ
ยังไอนะ อยู่ไกลเลย
ทางทาง
สิแล้วครับ เอ่อ ขั้นโฆษณาแป๊บนึงครับ ไปดูสมพักต่อ สมพักห้องหอดขั้นตอนขยี้แล้วครับ
เราจะไม่ขยี้นะ
เริ่มแล้วครับ โอ้รถหลาย ดูครับแผนกแบกน้ำโอ้พนักงานขายน้ำ
เอาตอนเร่งเครื่อง
เสียงคือเสียงสูบน้ำครับ
ดึงหอมไหมให้ดึงหอมไหม
แง่เสียเสียงสูบลูกสูบติด
อืม
แง่
อ๋อขอเลย
ไอ้เจ้าเช็ดกระแทกติไอ้ เจ้าจ๋อกระแทกบ่
มันตั้งไว้เนาะ
จอปูน
เอ้ยสี่แล้วไหม
บอกกองเลย ใจใช่หรอไม่ต้อง
วันนี้ทำรถสองคันครับวันนี้
มันได้ทางประจำอ่ะ
แต่คันนั้นทำไม่ได้จนปัญญาแล้ว มาทำคันนี้แทน
มันใหญ่เกินเนาะ
ฮะ
มันใหญ่เกิน
ยังไง
น็อต น็อตใหญ่โพด
แน่นอน
แม่นครับ
ดอกนึงใช่ ดอกจองอ่ะ เอาอยู่เล่านึงมีสองดอก
เหนียวของน้ำ
กับอีกดอกนึงดอก
อย่าใจร้ายกับเขาสิ
ทำอะไรกับเต้ถิ่ม ทำอะไรกับเต้ถิ่ม
แน่นอน
แม่นครับ
โน่โฆษณาวิไลเหรอปะ
เออนี่ล่ะ
สปอนเซอร์เพราะเขากูเด่น
เข้าใจบ่
ตามเจ้าเด้อ
บ่มันเจาะเด้อเจาะลึกเด้อ
สปอนเซอร์เขามันต้องรีวิวอะไรวิไลดีเด่นจังสิป่ะ
แม่น อ๋อคือฉีกเนี่ย
มึงเราไปจับบางหันมันเลยสี
บ่เกี่ยว มันคือฉีก
สีกันมึงมึงอีหลีได้บางหัน
ฮะ มันก็ฉีก
ดอกเจาะเหรียญเดี๋ยวนี้เขา
งัดออกมาเมียน
สวัสดีนะครับ
แล้วมันดอกเจาะเหรียญ
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับโอ้ตาแหล่ตาด้วย
สวัสดีครับผมไอ้เบบี้ครับ
<laughs> ผมไอเบบี้ครับ
ผู้ที่ยานเมีย
เออ
อ๋อ
เออทีมงานยานเมียครับ
ผู้ที่ยานเมียครับโดนๆเทียยังไงจะออกงาน
ดอกเจาะเหรียญอยู่หลังงานนะ
<laughs> มึงนะ
เจาะเจาะเหรียญ
คืออะไร
เจาะน็อตเออเจาะแป๊บเดียวเขาเลย
แล้วบ่น้อมื้อนี้ มื้อนี้น่าจะบ่แล้วครับ <laughs> เบิ่งวุ่นวายกันจังซี่ล่ะ
ไอ้
กำลังอนอัวกันเลยฮะ
นี่เป็นจะใส่ปะ
ยัง
นี่ไหมตัวล็อกข้างในไงสมมติว่าเขาเปิดปุ๊บ
เอารีวิวดูรีวิวดู
อ่า
รีวิวดู
นี่นะครับ เวลาใช้นะครับ เราดึงมาเป็นอย่างนี้ครับล็อก
โอ้เดี๋ยวพอเห็น
นี่ครับ แล้วอย่างนี้ครับ
เด้
แมน
ปล่อยมันสายไปเลยดิ
แมนครับ
เออแฮนด์ที่สายสีลมก็ซ่ามันปล่อยมันล็อกไปหันดีแท้
แมนครับ ถ่ายอย่างเดียวครับ ถ่ายพันเป็นมัมมี่
<laughs> อันนี้รุ่นอะไรครับรีวิวหน่อยรุ่นอะไร
อ่าค่ายคาวาซากิครับ
อืม
แซดเอียงบ่รู้
คาวาโอ <laughs>
แซดยังไงแซดสามร้อย
สองห้าศูนย์
แซดสองห้าศูนย์ครับ
อืม
อ่า สีนี่จะเป็นดำด้านครับ
โอ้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 
โอ้ยนอ
<laughs> เป็นแต่รำคาญเนาะ
อ่า
<laughs> รู้สึกอ่อนอัวมาก
อ่า สี สี สีดำเงาครับ
มันพยายามด้านแล้วนะครับ แต่มันไม่ด้านให้
นะครับ มัน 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 มันไม่ด้านครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นอัน
เสียง
กันกันล้มครับ
อืม
แต่ติดแล้วก็ล้มเหมือนเดิมครับ
เด้อ
ครับผม อันนี้จะเป็นฝาอ่าปิดรูน้ำมันเครื่องครับ
ครับ
อันนี้ท่อครับ
ท่อ
ราคาอยู่สี่ครับ นี่ครับแบรนด์ครับ นี่ครับเสียงท่อครับ
โอ้ยบ่ทายแบรนด์มันดอกบ่ให้สปอนเซอร์กู
นี่ครับ นี่ครับยางครับ ยางรุ่นนี้ไม่มีใครขี่ได้ครับนอกจากจะเป็น
ยางหมดครับ ยางรุ่นนี้หมดครับ ไม่มีเปลี่ยนครับ
นี่ครับไฟท้ายครับ นี่ครับ นี่
เขาเอิ้นสกิดไฟไทยนี่เป็นไงลูกเล่นมือมึงบัง
นี่นี่ท้ายท้าย
นี่เย็ดเอ
เอ เดี๋ยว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 เอาไหมไอเอาไหมไอเอาไหมไอสนใจได้ไหมได้นะเดี๋ยวละ
อเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง <laughs> อ่า อ่า
เปิดครับว้าบ
เอาไหม เย็ดเอาเรื่อง <laughs> พ่อกูเศร้าไทยมึงเหรอ
เดี๋ยวต้องก่อนงามอยู่ดิไอ้ไฟเดียว
เดี๋ยวไงบนมันเป็นยังไงมันบ่ฮอดบ่
เอาไฟพาหมากใจได้ปะ
งัดแตกรถเบียง <laughs> งัดแตกรถเบียงเอามาดูแซดต่อมาดูแซดต่อ
อ่าภูมิใจนำเสนอไฟเดียวครับ
ไทยแต่หมองเดียวนี่ติ
เจ้าไปมันเลยขี่ว่าได้เอ้าข่อยสนใจนี่ไหม
โอ้ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยว
กล้องเจ้าคือมืดแต่
โอ้ยพักหน้าจอซื้อ
เดี๋ยวเอาบ่ได้เสียบชาร์จจังค่อยถ่ายได้บ่
พัฒนาแล้วไปกรุงเทพเดือนเดียวกูพัฒนาแล้ว
เอากล้องพื้นมาใส่
กล้องกูนี่แหละ <laughs> อะไรนี่อ่านว่าไงนี่มาอ่านให้ฟังหน่อย
ฮะท้ายช่างแสง แสน
แสงไปใส่ <laughs>
ปะถอเว้ยมันกี่ดัง
เดี๋ยวมันจะดังดิ
เนี่ยมันกี่ดังมันกี่ดัง
ไปแล้วไปแล้วคลิปนี้แค่นี้มันนานไปเดี๋ยวอนอัวกันเยอะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs>